สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญพระนาคปรกหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเป็นเหรียญออกปีพศสองสี่เจ็ดศูนย์เนื้อทองแดงนะครับจังหวัดนครสวรรค์มาให้ทุกท่านได้รับชมกันเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานะมูลค่าตลาดเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะครับผมถ้าเป็นเหรียญสวยๆเนี่ยเนื้อทองแดงกระไหลทองเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางเลยนะถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนปลายถึงล้านเลยนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับบริเวณจุดสังเกตแรกนะผมจะดูนะครับตรงฐานนะครับด้านบนนะมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะครับผมอาจจะมีขีดนะครับขึ้นมาอีกทีนึงครับอ่าด้านข้างนะครับแซมขึ้นมาเล็กน้อยนะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีขีดนะครับแซมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมอาจจะเป็นเส้นลวดนะครับคมลักษณะแบบนี้นะเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะครับผมอ่าเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณเส้นหัวพญานาคนะครับผมจะมีขีดนะครับลงมานะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับเส้นหัวพญานาคนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยจะมีขีดนะครับลงมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอ่าเป็นจุดสังเกตที่สองนะเป็นขีดหนาๆนะครับผมอ่าเป็นตำหนิในแม่พิมพ์เบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงหัวพญานาคนะครับตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นลวดนะครับโค้งขึ้นไปนะครับบนพื้นเหรียญคมๆเลยนะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีนะครับเส้นลวดนะครับโค้งนะครับเป็นเส้นลวดโค้งยาวขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะเห็นไหมเส้นเนี่ยเขาจะคมมากเลยนะครับผมโดดเด่นขึ้นมาเลยนะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับอ่าเป็นจุดสังเกตที่สามนะครับผมแล้วเราไปดูนะจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงฐานนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับบนพื้นฐานอีกทีหนึ่งนะครับขึ้นมานะครับผมอ่าเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฐานนะครับมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับบนพื้นฐานเส้นลวดนะครับผมลักษณะนะครับเห็นไหมจะโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สี่นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาของผมนะแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมบริเวณตรงพื้นขอบลวดนะครับบริเวณตรงนี้นะจะมีเม็ดไข่ปลานะครับสองเม็ดนะครับโดดเด่นขึ้นมานะครับในร่องเส้นลวดด้านในนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมบริเวณตรงขอบลวดด้านในเนี่ยจะมีเม็ดนะครับไข่ปลานะครับโดดเด่นขึ้นมานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะถ้ายิ่งสวยเนี่ยจะยิ่งคมเยอะกว่านี้เลยนะครับผมลักษณะเห็นไหมครับขนาดผ่านการใช้งานมาเนี่ยยังคมชัดลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกันบริเวณนะครับรูเจาะนะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะเนี่ยผมให้ความสำคัญเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันบริเวณตรงพื้นนะครับผมด้านในเนี่ยก็จะมีเม็ดเม็ดนะครับผมลักษณะเห็นไหมครับจะมีเม็ดเม็ดลอยขึ้นมานะครับ กลมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วบริเวณขอบด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบหนานะครับผมลักษณะแบบนี้นะแล้วก็จะมีขอบด้านในอีกทีหนึ่งนะครับผมและยิ่งในความเข้าใจของผมเนี่ยบริเวณร่องขอบตรงนี้นะครับผมจะมีรอยเหนอะๆนะครับผมอ่าแล้วจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะแล้วบริเวณนะครับใบหน้าของท่านเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณลำตัวท่านนะครับผมบริเวณลำตัวท่านนะครับผมบริเวณเส้นลวดสังกติเนี่ยจะเป็นเส้นหนานะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานะครับผมถ้าเหรียญสวยๆนะครับบริเวณฐานเนี่ยจะเป็นเส้นลวดตะแกรงโดดเด่นขึ้นมาเลยนะสวยๆเนี่ยมูลค่าเนี่ยต้องมี ห้าแสนเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจะดูนะครับบริเวณเส้นลวดนะครับอักขระนะครับผมด้านในเนี่ยจะมีขีดนะครับอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับเส้นลวดนะครับด้านในนะครับตรงกลางอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมจะมีขีดนะครับด้านในเส้นลวดอีกทีหนึ่งนะครับผมเส้นลวดเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆลักษณะแบบนี้นะแต่บริเวณตรงเนี้ยนะครับผมจะมีขีดหนาๆนะครับอยู่ด้านในนะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกนะครับในการพิจารณาด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณเส้นลวดนะครับมุมล่างฝั่งขวานะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับด้านในเส้นลวดอีกทีนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับมุมล่างฝั่งขวานะครับบริเวณเส้นลวดเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมเส้นลวดอักขระนะอ่าเราก็จะมีขีดนะครับด้านในนะครับผมเป็นขีดตรงๆนะเฉียงขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอ่าเป็นจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับตัวงองูนะครับผมปลายงองูเนี่ยจะติดกับตัวออ่างนะครับผมอ่าเป็นตำหนิเบื้องต้นในการพิจารณานะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงตัวงองูนะครับผมตรงปลายงองูเนี่ยเส้นลวดเขาเนี่ยจะติดกับบริเวณตัวออ่างนะครับผมเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยต้องขออภัยนะครับอาจจะไม่ชัดเจนมากเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณขอบลวดนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับอีกทีนึงนะครับเป็นขีดนะครับด้านในนะครับซ้อนอยู่ด้านในนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับบริเวณตรงขอบลวดด้านในเนี่ยเห็นไหมครับพอผมตะแคงไปเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับลงมาอีกทีนึงนะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมในความเข้าใจของผมนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกันบริเวณนะครับรูเจาะนะครับมุมด้านหลังนะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะผมให้ความสำคัญเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับผมด้านหลังเนี่ยพื้นเนี่ยเขาจะตึงกว่าด้านหน้านะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมด้านบนนะครับผมลักษณะเนี่ยพื้นจะตึงนะครับที่ผมบอกนะแล้วเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะจุดสังเกตที่ผมบอกนะครับเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณนะมุมล่างนะครับผมลักษณะของพื้นเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาผมให้ความสำคัญเช่นกันนะเห็นไหมครับพื้นเนี่ยจะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับผมด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับก็จะเป็นข้างกระบอกแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะครับผมจะจำให้แม่นนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะมุมนะครับผมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมลักษณะของด้านข้างเนี่ยจะเป็นข้างอัดกระบอกลักษณะแบบนี้นะครับในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมตรงกลางนะอันนี้ก็คือมุมนะครับมุมล่างนะครับผมลักษณะด้านข้างนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวเราไปดูนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณนะครับมุมฝั่งขวาบริเวณหูนะครับผมก็จะเป็นข้างนะครับกระบอกแบบแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะในความเข้าใจของผมนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับตรงกลางนะครับฝั่งขวาด้านบนนะด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นข้างกระบอกแบบแต่งตะไบนะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณตรงตูดเหรียญกันอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงกลางนะครับผมลักษณะเห็นไหมครับจะเป็นข้างกระบอกนะครับผมลักษณะแบบนี้นะในความเข้าใจของผมนะครับการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ